สวัสดีเด้อจ้ามาค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะเนาะกับเอ้ย Tutaphafan มื้อใหม่วันใหม่ก็ให้ทุกบ้านมีความสุข สดชื่นสดใสเนาะจ้ะเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกบ้าน ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มาค่ะ <laughs> แฟนเอ้ยหัวเราะ <laughs> แฟนเอ้ยหัวเราะ ปันปันอันบตีเนาะค่ะเนาะมาคนละภาษามา กาแฟค่ะกาแฟ คนละสำเนียงว่างั้นเถอะปะ <laughs> กาแฟดำค่ะ มาค่ะ โอ้ยมีแหงกันนะค่ะ กาแฟดำ กับพี่กล้วยครึ่งลูก อากาศดีอยู่ด้วยค่ะมื้อนี้แต่ว่ามันยังอัน มันยังเป็นตอนเช้ามันก็เลยเป็นอัน สีเทาๆเนี่ย กล้วยหอมๆ ตามด้วยกาแฟดำค่ะ วันนี้กินแต่ต่อวันนี้โยเกิร์ต หอมมันชื่นใจเนาะจ้ะเนาะ นั่งเบียวสื่อกองเนี่ยค่ะเนี่ย พูดเป็นเตือนเนาะค่ะเนาะเอาเอาแบบนี้เลย อืม อืม หมดไปแล้วหนึ่งอ่ะ ถ้วยน้อยนึง กับกล้วยครึ่งลูกครึ่งลูก <coughs> ตามด้วยกาแฟค่ะ หมดไปแล้วหนึ่งถ้วย อันกระเฮอทุกบ้านอันมีความสุขเนาะค่ะเนาะแล้วก็พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะเด้อสวัสดีค่ะ